สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการปกิณกะสาระพิธีกรรมครับ ใน อี พี นี้ครับพ่อขอแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการเสกและสิ่งคล้ายศีลในบริบทของคาทอลิกของเรานะครับ เอ่อเราคุ้นเคยกับคำว่าเสกซึ่งจริงๆแล้วในบริบทของคาทอลิกเราคำว่าเสกเนี่ยก็เป็นคำที่เราใช้แปลภาษาไทยจาก คำในภาษาอังกฤษ ถึง สองสาม คำเลยนะครับเพราะว่าคำว่าเสกของเราถ้าเราภาษาไทยเรียกว่ารวมๆกันว่าเสกคำว่าเสกของเราก็คือเป็นการทำให้เกิดความขลังทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าในบริบทของคาทอลิกเนี่ยนะครับเราใช้แปลคำว่า blessing ซึ่งลักษณะก็คือเป็นการอวยพรหรือคำว่า dedication หรือการถวายอุทิศถวายนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ consecration เป็นการเจิมถวายนะครับแต่เราก็เรียกทั้งสามลักษณะเนี่ยนะครับในคำไทยว่าเสกด้วยกันทั้งหมดเช่น เสกรถก็คือเป็นการอวยพร blessing แล้วก็ dedication ก็คือเสกเนี่ยเราก็คือเป็นการเสกวัดนะครับเราเรียกว่า dedication นะครับแล้วก็ consecration การเสกนะครับก็คือการเจิมนักบวชนะครับหรือว่าเจิมพระแท่นนะครับเวลาที่เรามีการเสกพระแท่นเราก็เรียกตรงนี้ว่าการเสกโดยรวมไปทั้งหมดเลยดังนั้นโดยจริงๆแล้วเรื่องของการเสกเนี่ยนะครับในความหมายของเราก็คือเป็นการอวยพรหรือว่าเป็นการแยกสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับให้ออกมาจากสิ่งที่ใช้ในทางโลกหรือว่าเป็นการอวยพรเช่นการเสกรถเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ารถคันนั้นจะศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นการอวยพรหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการขอพรจากพระเจ้าเพื่อให้ยานพาหนะที่เราใช้เนี่ยจะได้อยู่ในพระพรของพระหรือการเสกบ้านก็ไม่ทำให้บ้านของเราเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่าเป็นการขอพรพระที่จะทำให้พรของพระนั้นจะอยู่ในบ้านของเราจะได้เป็นบ้านที่เปี่ยมไปด้วยพรของพระอันนี้คือความหมายของการเสกในลักษณะหนึ่งนะครับอีกลักษณะหนึ่งก็คือคำว่าการเสกที่เป็น dedication หรือ consecration เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นการแยกหรือทำให้ศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งธรรมดาสามัญทั่วไปที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยนะครับถูกแยกออกมาเพื่อเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับ ศาสนาหรือสำหรับพระเจ้าเท่านั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจถึงการเสกที่มากขึ้นแล้วก็ทำให้เรานั้นจะได้ปฏิบัติกับสิ่งที่ได้รับการเสกได้อย่างถูกต้องนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ได้รับการแยกออกมาหรือว่าการอุทิศหรือเจิมถวายแด่พระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องให้ความเคารพต่อสิ่งนั้นในการเสกที่เกิดขึ้นเช่นรูปนักบุญรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อได้รับการเสกอันนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้เราต้องให้ความเคารพแต่ในความเคารพที่ไม่ได้หมายความว่า รูปนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์โดยตัวของรูปนั้นเองเพียงแต่ว่าเราเนี่ยใช้เพื่อเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องหมายเพื่อจะได้ให้ความเคารพเพื่อไปถึงบรรดานักบุญที่อยู่ต่อพระเจ้านะครับคือวัตถุสิ่งของเนี่ยไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์โดยตัวเองดังนั้นหลายคนจึงเกิดความไม่สบายใจเมื่อที่บ้านมีรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วเกิดการชำรุดเสียหายจะทำอย่างไรก็สามารถที่จะนำไปทำลายด้วยความเคารพได้นะครับ เช่นเอาไปฝังไว้ในสุสานซึ่งสุสานของเราก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็น sacred place ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปโยนทิ้งไว้ข้างถนนหรือว่าไปโยนทิ้งในที่ที่ไม่เหมาะสมเอาไปทิ้งถังขยะอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่เราไม่ได้แสดงความเคารพนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้รูปนี้ศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนี้ก็คือฉันทำอะไรไม่ได้แต่ต้องไม่ได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเสกที่เกิดขึ้นกับสิ่งต่างๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่าสิ่งคล้ายศีลเนี่ยนะครับก็คือการเสกกับสิ่งคล้ายศีลจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันคำว่าสิ่งคล้ายศีลก็พูดง่ายๆตามความหมายโดยเต็มก็คือเป็นสิ่งที่คล้ายศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นก็ต้องย้อนกลับมาคำว่าศีลศักดิ์สิทธิ์คืออะไรศีลศักดิ์สิทธิ์คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ภายนอกที่ทำให้เราได้รับพระหฤทัยจากพระเจ้าดังนั้นสิ่งคล้ายศีลก็คือเช่นเดียวกันก็คือเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องหมายภายนอกที่ทำให้เมื่อเราได้เห็นเราได้ใช้หรือต่างๆนั้นก็ทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าเพียงแต่ว่าไม่ใช่ศีลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีด้วยกันเจ็ดประการดังนั้นในกฎหมายพระศาสนจักรและในคำสอนของพระศาสนจักรเนี่ยก็ได้ระบุไว้เลยนะครับว่าการที่จะกำหนดว่าสิ่งใดเป็นสิ่งคล้ายศีลเป็นหน้าที่ของพระศาสนจักรเท่านั้นนะครับในการจะเพิ่มหรือจะลดและสิ่งคล้ายศีลเนี่ยนะครับก็คือจะผ่านการ เราเรียกว่าการอวยพรหรือการเสกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ blessing หรือว่า dedication ก็ตามเนี่ยนะครับที่พ่อได้อธิบายก็จะทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งคล้ายศีลซึ่งอย่างที่บอกว่าสิ่งคล้ายศีลก็คือไม่ใช่ศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าโดยผ่านการเห็นการใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นซึ่งเป็นเครื่องหมายภายนอกนะครับสิ่งคล้ายศีลที่เราจะคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันก็คืออย่างที่พ่อยกตัวอย่างไปก็คือบรรดารูปผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเห็นรูปต่างๆเหล่านั้นแล้วเราก็ทำให้เรานั้นยกจิตใจขึ้นหาพระหรือบางทีก็ภาวนาผ่านทางท่านเหล่านั้นเพื่อขอพรจากพระทำให้เรานั้นได้รับพระสถานจากพระผ่านทางสิ่งที่เป็นเครื่องหมายนะครับหรือสายประคำที่เราสวดนะครับก็เป็นสิ่งคล้ายศีลเพื่อในการที่เราจะได้สรรเสริญพระผ่านทางแม่พระหรือว่าใบลานนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้รับการเสกอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับเช่น รูปเหรียญที่เราห้อยคอตรงนี้ก็เป็นสิ่งคล้ายศีลครับที่ไม่ใช่เรามาห้อยเพื่อจะได้เกิดความขลังอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการเตือนใจเราทำให้เรานั้นจะได้ใกล้ชิดพระทำให้เรานั้นจะได้คิดถึงพระแล้วก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าผ่านทางสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นเครื่องหมายนะครับอันนั้นจุดนี้จึงเป็นสิ่งที่พ่ออยากจะให้ความสำคัญแล้วก็เน้นเป็นพิเศษก็คือหลายครั้งเราจะไปติดยึดกับสิ่งที่เป็นเครื่องหมายจนลืมว่าจริงๆแล้วนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่เราต้องปฏิบัติจริงๆแล้วอ่ะมันคืออะไรนั่นก็คือการที่เราต้องใกล้ชิดพระผ่านทางเครื่องหมายไม่ใช่ไปติดกับเครื่องหมายแต่ว่าสิ่งที่เราต้องไปติดก็คือติดกับพระเจ้าเพื่อจะได้รับพระพรจากพระผ่านทางเครื่องหมายเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นรูปนักบุญก็ดีไม่ว่าจะเป็นสายประคำไม่ว่าจะเป็นใบลานเหรียญที่เราห้อยคอต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเพียงเครื่องหมายที่เป็นสิ่งคล้ายศีลเท่านั้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นความเข้าใจกับบรรดาคริสตชนทุกท่านในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเสกและความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งคล้ายศีลเพื่อเราจะได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องและตรงตามความหมายนะครับและเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างถูกต้องแท้จริงนะครับ